เอาละค่ะทุกคนนี่ก็เดือนธันวาคมแล้วนะคะ อีกไม่นานก็จะถึงวันคริสต์มาสแล้วอ้วนเชื่อว่าหลายๆบ้านเนี่ยก็คงกำลังที่จะเตรียมตกแต่งต้นคริสต์มาสของตัวเองอยู่ใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ค่ะอ้วนมีเคล็ดลับในการตกแต่งต้นคริสต์มาสให้สวยและดูแพงมาฝากกันค่ะ อันดับแรกนะคะเราก็ต้องตามหาต้นคริสต์มาสที่เหมาะกับบ้านของเราก่อนค่ะ ต้นคริสต์มาสนะคะก็จะมีสองประเภทคือต้นสดกับต้นปลอมนะคะ ต้นสดเนี่ยก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเขาจะให้ feeling ที่มีความ cozy นะคะ แต่ข้อเสียก็คือใบอาจจะร่วงแล้วก็เราอาจจะต้อง รดน้ำเขาทุกวันดูแลเขาทุกวันนะคะ จนกว่าจะหมดเทศกาล ส่วนต้นปลอมเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้บรรยากาศได้ดีเท่าต้นจริงนะคะ แต่ว่ามันก็จะดูแลง่ายนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องมาเก็บใบที่ร่วงเพราะว่ามันเป็นต้นปลอมค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เรื่องของขนาดค่ะ ให้เราเลือกนะคะว่าบ้านเราเนี่ยมีพื้นที่เหมาะกับต้นคริสต์มาสที่เป็นต้นอ้วนเตี้ยหรือผอมสูงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็แล้วแต่ความชอบนะคะ แต่ถ้าเกิดต้นผอมสูงเนี่ยอ้วนคิดว่าก็อาจจะเหมาะกับบ้านที่บริเวณไม่กว้างขวางมากนักนะคะ ส่วนต้นที่อ้วนเตี้ยเนี่ยก็อาจจะเหมาะกับบ้านที่มีบริเวณที่กว้างนะคะ ก็ลองเลือกดูกันค่ะว่าแต่ละคนชอบต้นคริสต์มาสจริงหรือปลอม แล้วก็ต้นอ้วนเตี้ยหรือผอมสูงค่ะ เมื่อเราเลือกต้นคริสต์มาสที่เหมาะกับบ้านเราแล้วนะคะ ต่อมาเราก็ ไปเลือกซื้อของประดับตกแต่งค่ะ การประดับต้นคริสต์มาสด้วย ornament นะคะสำหรับอวนเนี่ยอวนมีสำหรับอวนนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสองแบบก็คือให้เราเลือกก่อนว่าเราจะตกเรียบหรูใช้สีเดียวทั้งต้นเลย อย่างเช่นแบบ ornament ใช้สีทองไปเลยหรือสี silver ไปเลยอย่างเดียวนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกที่เรียบหรูเหมาะกับบ้านที่เอ่อเป็นมินิมอลนะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือใช้สีสันต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ ก็อาจจะเหมาะกับบ้านที่ต้องการให้ความ lively กับบ้านมากขึ้นนะคะ แล้วก็บ้านที่แบบว่าอยากจะให้บ้านมีสีสันสดใสค่ะ ส่วนของขนาดของที่เอามาตกแต่งนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะให้มีขนาดเท่ากันทั้งหมดนะคะ แล้วก็ใช้ ornament ที่เหมือนกันทั้งต้นเพื่อความเรียบเรียบ หรือว่าเราจะใช้ ornament ที่เป็นวัสดุแตกต่างกันไป หรือว่ามีรูปร่างหน้าตาหลายๆแบบนะคะ ก็จะให้ความหลากหลาย ก็อยู่ที่เรากำหนดนะคะว่าคอนเซปต์ของต้นคริสต์มาสเนี่ยอยากจะได้ความเรียบหรูหรือว่าจะได้ความสนุกสนานค่ะ แต่การประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ มีข้อควรระวังอยู่หนึ่งอย่างอยากให้ทุกคนจำเอาไว้เลยนะคะว่า ornament ที่เป็นอันใหญ่ๆค่ะ ส่วนใหญ่อะอ้วนเห็นชอบเอามาแขวนอยู่ตรงปลายกิ่งต้นคริสต์มาสกันนะคะ มันสามารถที่จะตกหล่นลงมาได้ แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราแขวนไว้ตรงปลายกิ่งเนี่ยมันจะไปแย่งซีนอันเล็กๆหมดเลยนะคะ ดังนั้น ornament ที่ใหญ่ๆเนี่ยเราควรแขวนเข้าไป ลึกๆนะคะ แขวนเข้าไปข้างในของกิ่งนะคะ ให้มันหลบอยู่ภายในต้นคริสต์มาสซะหน่อยนะคะ มันก็จะดูลงตัวขึ้น ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็ปลอดภัยไม่ตกลงมาแตกด้วยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้ต้นคริสต์มาสแล้ว แล้วเราก็ตกแต่งต้นคริสต์มาสของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะให้เราเอาสายไฟที่เป็นไฟระยิบระยับอะค่ะ มาพันนะคะ ตั้งแต่ส่วนล่างนะคะ ไปจนถึงส่วนบนนะคะ พันให้รอบๆเลยนะคะ เพราะเวลาเราเปิดไฟอะค่ะ ต้นคริสต์มาสมันก็จะมีความระยิบระยับดู happening ขึ้นมานะคะ แต่ว่าถ้าให้อ้วนแนะนำนะ ไฟที่ควรจะเอามาประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสเนี่ย ควรจะเป็นสี warm light จะดีที่สุดนะคะ หรืออนุโลมให้ใช้สีขาวได้ ถ้าเป็นสีเขียว สีแดง สีอื่นๆ ที่ไม่ใช่สีขาวหรือสี warm white เนี่ยอ้วนว่ามันจะดูไม่แพงค่ะ อ๋อ มีอยู่ข้อหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ ประดับยอดของต้นคริสต์มาสด้วยนะคะ คือส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นรูปดาวหรือรูปโบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอามา เอามาสวมไว้ตรงกิ่งบนสุดของต้นคริสต์มาสนะคะ ในเมื่อเราได้ตรงจุดสูงสุดของต้นแล้วนะคะ เราก็อย่าลืมตกแต่งใต้ต้นคริสต์มาสด้วยกล่องของขวัญนะคะ กล่องเล็กกล่องใหญ่วางไว้ใต้ต้นคริสต์มาส ให้ต้นคริสต์มาสของเรานั้นสมบูรณ์แบบ perfect มากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่ก็คือเคล็ดลับทั้งหมดในการตกแต่งต้นคริสต์มาสของเรานะคะ ให้ดูแพงดู luxury ค่ะ อ๋อ อ้วนแถมให้นิดนึงนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปซื้อ ornament แล้วก็ต้นคริสต์มาสที่ไหนนะคะอ้วนแนะนำนะคะ ที่ที่อ้วนชอบไปซื้อของประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสเนี่ย ต้นคริสต์มาสเนี่ยอ้วนชอบที่จะสั่งจากอีเกียนะคะ เพราะว่าเป็นต้นสดค่ะ แล้วก็พวก ornament ต่างๆเนี่ยอ้วนชอบที่จะไปเดินที่ Zara Home นะคะ แล้วก็อีเกียก็มีค่ะ แล้วก็เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดนะคะ เอช แอนด์ เอ็ม Home ค่ะอ้วนเพิ่งไปมานะคะ เขามีของที่เป็นเกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาสเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็แต่ละอย่างน่ารักมากๆด้วย ยังไงก็ลองไปเดินดูกันนะคะ และนี่ก็คือเคล็ดลับทั้งหมดจากอวนนะคะ ในการตกแต่งต้นคริสต์มาสค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าใครทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ส่งรูปมาอวดกันบ้างนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ